ครูโลกู้ช่อง YouTube สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับในการกู้ช่อง YouTube นะครับ ก็มีน้องคนหนึ่งนะครับทักมานะครับวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ไม่สามารถเข้าช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องโดนแฮ็กนะครับ คนติดตาม หนึ่งแสน คนนะครับนะ ก็โดนไปตั้งแต่เดือนที่ผ่านมานะครับ ไม่สามารถเข้าไปกู้ได้นะครับนะ ชื่อช่องเขาว่า Ribble นะครับ ช่องนี้น่าจะเป็นช่องที่คนเปลี่ยนชื่อช่องเราไปแล้วนะครับนะ แล้วก็มีการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะครับ แล้วก็เปลี่ยนรูปปกด้านบนด้วย นะครับ สังเกตนะครับ เคสนี้ผมเคยเจอหลายคนเลยนะครับ Ribble เนี่ย เขาจะเปลี่ยนชื่อช่องนะครับ แล้วก็เขาจะลบ วิดีโอเราออกนะครับใน YouTube นะ จากที่ดูนะครับนะ โดนเปลี่ยนรหัสผ่านไปแล้วนะครับ เคสนี้ เคสนี้ผมได้ทำคลิปไว้ให้ทุกท่านดูแล้วนะครับ ในการเข้าไปกู้ นะครับ เคสนี้ผมใช้เวลา สอง วันนะครับ ในการเข้าไปกู้นะครับ ทีนี้ในการเข้าไปกู้นะครับ ต้องมีค่ามัดจำก่อนนะครับ ห้าร้อย บาทนะครับ เมื่อมัดจำแล้วผมก็จะส่งรายละเอียดให้นะครับ ผมจะให้ดูว่าขั้นตอนที่ผมเข้าไปกู้นะครับนะ เนี่ยก็สามารถที่จะกู้ช่องได้แล้วนะครับ อันดับแรกผมจะกู้อีเมลให้ก่อนนะครับ ถ้าเรากู้เมลได้นะครับ ก็สามารถที่จะกู้ช่อง YouTube ได้นะครับ เพราะว่าเมลจะเชื่อมต่อกับช่อง YouTube นั่นเองนะครับ ก็สามารถกู้เมลนี้คืนมาได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะตั้งค่า ยืนยันสองชั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับนะ นี่ครับเนี่ย ก็สามารถที่จะ เพิ่ม อีเมลนะครับ ในการตั้งค่าสองชั้นได้ นะครับ นี่คือเป็นการเปิดยืนยันสองชั้นนะครับ หลังจากที่กู้มาได้ มันจะให้เราเปิดยืนยันสองชั้นนะครับ ผมก็ได้ทำการเชื่อม เบอร์โทรศัพท์นะครับ ของเจ้าของช่อง YouTube ไป นะครับ นี่คือหลังบ้านนะครับ ของช่อง YouTube นะครับ ที่เราสามารถกู้ได้นะครับ คนติดตาม หนึ่งแสนเจ็ดพัน กว่าคนนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นวิดีโอหลังบ้าน นะครับ อ่าส่วนใหญ่นะครับ คนแฮกเขาจะปิดเป็นส่วนตัวนะครับ อ่าช่องนี้มีคนติดตาม หนึ่งแสน นะครับ แล้วก็มีวิดีโอทั้งหมด สาม น่าจะ สามร้อย กว่า กว่าวิดีโอนะครับนะ ก็สามารถที่จะเปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะครับนะ นี่ อันนี้คือช่องที่สามารถกู้ได้แล้วนะครับนะ อ่าช่องกู้ได้นะครับ แล้วก็ Google AdSense นะครับ ก็สามารถกู้ได้ด้วยนะครับนะ ผมสามารถกู้ได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube อ่าแล้วก็ Google AdSense นะครับ อ่าเมื่อเมื่อกู้มาแล้วนะครับ ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมปกตินะครับนะ ก็สามารถเข้าช่อง YouTube ได้นะครับ วิดีโอก็ยังเหมือนเดิม อ่าแล้วก็ Google AdSense นะครับ การสร้างรายได้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับนะ ก็เคสนี้นะครับก็ใช้เวลา สอง วันนะครับ นะก็ถือว่ายากหน่อยนะครับ เพราะว่าโดนแฮกจากต่างประเทศนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูช่องของน้องเขานะครับ อ่าตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อช่องไปแล้วนะครับ อ่าปิมอนพาสวบนะครับ อ่าวิดีโอนะครับก็เปิดเป็นสาธารณะแล้วนะครับ เป็น คลิปเกี่ยวกับการทำรถแห่นะครับ อ่าเป็นเพลงรถแห่ต่างๆนะครับ ก็สามารถที่เขาไปเยี่ยมชมน้องเขาได้นะครับในช่องนี้ ก็คนติดตาม หนึ่งแสน คนนะครับ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ ถ้าโดนแฮกไปแล้วนะครับนะ อ่าถ้าไม่สามารถกู้ได้เนี่ยจะเสียดายมากเลยนะครับ เพราะคนติดตามเยอะมากเลย นะครับ เขาก็สร้างรายได้ได้แล้วนะครับ ช่องนี้นะครับนะ ก็สำหรับท่านไหนที่เจอปัญหาแบบนี้นะครับ ช่อง YouTube โดนแฮก อ่าบางครั้งโดนแฮกไปแล้วโดนปิดไปนะครับ โดนลบช่องไป นะครับ ก็สามารถทักหาผมได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการนะครับ